สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกันวันนี้นะครับซึ่งผมทั้งเราทั้งสองคนก็กลับมาพบกับท่านผู้ชม
ครับ
เช่นเคยนะครับในสัปดาห์นี้ครับเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยครับคุณธีรคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ ครับ ในวันนี้มีข่าวข่าวของ งานประกัน
ครับล่าสุดนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีหญิงของ
ครับ ครับ
เรานะครับก็มอบรางวัล ให้กับ
บริษัทประกัน
บริษัทประกันภัยดีเด่นแห่งปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อันนี้รวมทั้งไม่ใช่เฉพาะประกันภัยอย่างเดียว
ที่ผ่านมา
มีทั้งประกันชีวิตประกันภัยรวมทั้งหมด
รวม รวมทั้งหมดแล้วก็บุคคลประกันภัยต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งขึ้นรับรางวัลประกันภัยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อืมครับ
ที่ผมเห็นความแตกต่างในงานในปีนี้นะครับนั่นก็คือคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้กล่าวโอวาทอะไรเกี่ยวกับ
ใช่ ไม่ได้กล่าวสุนทรพจน์เหมือนเหมือนปีที่แล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอาจจะขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์นิดนึงใช่ไหมครับ
ธุรกิจประกันภัย ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไม่นี่ครับคุณอภิสิทธิ์นี่อธิบายเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยจนแบบ
อืม ครับ
แตกฉานแต่ในปีนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ขึ้นไปมอบรางวัลยืน
แค่มอบรางวัลอย่างเดียว
โชว์ความสวยบนเวทีมอบรางวัลให้กับบรรดาบริษัทประกันภัยชั้นนำต่างๆที่ได้รับรางวัลครับคุณธีรศักดิ์ครับอย่างที่เราเคยพูดถึงเกี่ยวกับรางวัลธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตซึ่ง
อืมครับ ครับ ครับ อืมครับซึ่งรู้สึกว่าเทปก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง
เคยเราเคยวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับ
อืม ครับ ในการในการถึงการตัดสิน
การตัดสินเกณฑ์การตัดสินของการคัดเลือกธุรกิจประกันภัยขึ้นมารับรางวัลนี่
อืมครับ
ใช้มาตรฐานใดในการตัดสินซึ่งเราก็
อืม ครับ
เคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้ที่เรารู้กันเป็นอย่างดีนะครับกับโฆษณาของไทยประกันชีวิตนะครับซึ่งขึ้นรับตำแหน่งบริษัทประกันชีวิตดีเด่นติดต่อกันมาสามปี
อืมครับ อืม ครับ
แล้วก็มีโฆษณาตัวหนึ่งที่ออกมาว่าการเป็นแชมป์ ว่ายากแล้วแต่การรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่านะครับซึ่งช่วงนั้นนี่
อืมครับ อ่า ครับ
บริษัทไทยประกันชีวิตก็รักษาแชมป์มาสามปีและปีที่สี่บริษัทไทยประกันชีวิตนะครับก็ขึ้นไปอยู่ สูงสุดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตสร้างความโดดเด่นขึ้นมาในปีนั้นนะครับซึ่งคุณสาระเข้ามาดูธุรกิจประกันชีวิตอย่างเต็มตัว
อืม ครับ อืม
แล้วก็ ทำให้บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แทนที่บริษัทไทยประกันชีวิตส่วนความเคลื่อนไหวในธุรกิจประกันชีวิตในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณธีรศักดิ์ครับเป็น มีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ครับ ก็มีเรื่องราวของบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะครับ ก็ออกมาแถลง ข่าวถึงความเติบโตว่า
ครับ
ในปีนี้เติบโตมาประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยครับจากปีตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า ถึงปี ห้าสามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับกรุงไทยแอคซ่าต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมานี่โดนดูดมือดีไปมาก
อืมครับ
การดูดมือดีไปของกรุงไทยแอคซ่าก็คือการที่บริษัทไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์นะครับ ทุ่มทุ่มเม็ดเงินสูงเช่นเดียวกันนะครับในการซื้อตัว
ครับ
บุคลากรเก่งๆของบริษัทกรุงไทยแอคซ่าไปอยู่ในกำมือ รวมทั้งช่องทางพิเศษอย่างคุณวิชัยชีวศรีรุ่งเรือง
อืมครับ
ก็โดนซื้อไปอยู่ไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่แยกทางกันกับ ไทยพาณิชย์ยังไม่แยกทางกับนิวยอร์กไลฟ์
อืมครับ
และก็ทางด้านคุณบรรยง คุณบรรยงซึ่งดูทางด้านช่องทางตัวแทนก็โดนซื้อตัวไปเช่นเดียวกัน
นี่นะครับคุณอิสรพล
ครับ
คุณไม้นะครับ ออกมาบอกว่าในปีนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอีกปีหนึ่งของความท้าทาย
ครับ
ซึ่งกรุงไทยแอคซ่าเนี่ย
ท้าทายที่จะโดนดูดอีกแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ครับครับต้องต้องจับตาดูกันไป
คือเหมือนแกเหมือนแกจะกล่าวว่าในปีนี้แกจะสร้าง ยังไงนะ สร้างฝ่ายขายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอืมนี่แหละครับ
ครับ ครับ ครับคือต้องการสร้างฝ่ายขายเพิ่มมากขึ้นคุณ รู้สึกว่าคนที่ดู
ตัวแทนขายนี่แหละสำคัญ
คนที่ดูจะเป็นจะเป็นฝรั่ง
อย่างที่คุณคุณกิตพลเคยกล่าวในเทปที่แล้ว
ครับ
ที่บอกว่า ตัวแทนเนี่ยสำคัญ
หัวใจหลักของธุรกิจประกันภัยในปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นตัวแทนนะครับคุณธีรศักดิ์เพราะ
อืมครับ
ตัวแทนนี่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจประกันภัยเพราะ
อืมครับ
ต้องยอมรับว่าการขายประกันผ่านตัวแทนนี่ บริการหลังการขายเป็นเรื่องสำคัญอย่างแบงก์แอชชันนะครับ
อืมครับ
ที่มีการที่มีอัตราการเติบโตในช่วงปีที่ผ่านมาสูงเป็นอย่างยิ่งก็ ก็ยังมีคนบ่นมากมายว่าบริการหลังการขายนี่ไม่มี
แต่เหมือนเหมือนกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยเขาบอกว่าพอขายเสร็จแล้วเนี่ยยังมีการติดตามดูแลยังมี ซี เอส อาร์
ครับ
ยังมีเอ่อมีคาราวานไป
ครับ
รักษาตรวจสุขภาพนะครับซึ่ง
ตรวจสุขภาพ ครับ
ในปีที่แล้วรู้สึกว่าจะประมาณ เจ็ดสิบสาม ครั้ง
ครับ
ทั่วประเทศไทยก็ไปเรื่อยๆ
ครับ
และในปีนี้นะครับใกล้ๆเนี่ยนะครับในประมาณเดือนตุลาก็จะไปกันที่
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับซึ่ง ก็มีสภากาชาดจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็
ครับ
มีโรงพยาบาล
ครับ
มาช่วยสนับสนุนด้วยในการตรวจนะครับ
ครับ ครับโปรเจกต์นี้ของคุณสายฝนสัจจศิลาโทษทีครับสัจ สัจจศิลา
อืมครับ
ซึ่งเธอเป็นบุคคลริเริ่มโครงการของกรุงไทยแอคซ่าคาราวานตรวจตรวจสุขภาพขึ้นทั่วประเทศไทยต้องยอมรับนะครับว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับ
อืมครับ
สังคมคนไทยและก็ควบคู่ไปกับการทำประกันชีวิตด้วยซึ่งทำให้กรุงไทยแอคซ่าสามารถตีตลาดต่างจังหวัดได้เป็นอย่างดีเพราะ
ครับ อืมครับ
ผมเคยไปสัมผัสช่วงแรกๆซึ่งโครงการนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
ตอนนั้นคุณ
แถวบ้านผมเลย
คุณกฤษณพลไปด้วยป่ะครับ
ไปด้วยครับ
ไปด้วย
อำเภอลำปลายมาศซึ่งเป็นโครงไอ งานชิ้นแรกที่คุณสายฝนจัดขึ้นนะครับเพราะต้องยอมรับว่าเป็นงานที่แบบโอ้โหคนล้นหลามเป็นอย่างยิ่ง
แต่โครงการนี้โครงการคาราวานตรวจสุขภาพเนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นมาก็เพราะเหมือนอ่าจากอ่าความคิดเห็นของลูกค้าเนี่ยนะครับที่เสนอแนะติชมเข้ามาเนี่ยครับเลยเอามาพัฒนาเป็นโครงการต่างๆขึ้นมา
ครับ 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 ครับของฟรีใครก็ชอบครับต้องยอมรับครับเดี๋ยวเรื่องราวของงานแถลงข่าวในวันนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ใช่ครับ
Thank you. Actually, today uh, I reveal, revealed four years of massive growth, fifty percent growth every year. These were numbers that I shared in two thousand seven about our future. And I'm really pleased today because we've shown you that we deliver the proof with the real numbers. But the key driver of this is actually our Thai people, our talented Thai people in our company. Today, the press had a chance to meet four of those people. We have another fifteen thousand in our company, just like them. Very committed, very engaged. They inspire me, so I'm, I'm really pleased to be working this fantastic team. The key drive to our profit has been our people.
ขอขอสรุปสั้นๆนะคะก็นอกจากการบริหารในเรื่องของ การขายใหม่นะคะการ ดูแลในเรื่องของการอัตราความยั่งยืนของกรมธรรม์บริหารค่าใช้จ่ายเป็นอย่างดี ปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะในแง่ของการสร้างผลผลิตและผลกำไรโดยรวมของเราก็คือ การที่เรามีบุคลากรที่มีคุณภาพ สามารถส่งมอบผลงานให้เราได้ตามเป้าหมายในทุกๆหน่วยงาน เรามั่นใจว่าการเจริญเติบโตของเราจะยังคงอย่างยังคงเป็นอย่างต่อเนื่องจากคุณภาพของบุคลากรของเราค่ะ
We're a, a young company. We were established in nineteen ninety-seven, and we've grown very quickly.
บริษัทของเราเป็นบริษัทที่ยังมีอายุไม่มากนักนะคะเราเริ่มธุรกิจในประเทศไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่เรามีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงมากณปัจจุบัน
Excellent growth of distribution has taken us through a critical mass.
นะคะการเจริญเติบโตอย่างยอดเยี่ยมนะคะอย่างต่อเนื่องของฝ่ายขายทำให้เราสามารถผ่านจุดคุ้มทุนและสามารถสร้างผลกำไรได้ณปัจจุบัน
The best agency team in Thailand, plus the strongest bank in Thailand, plus alternate distribution.
เรามั่นใจว่าเรามีตัวแทนฝ่ายตัวช่องทางการขายฝ่ายตัวแทนที่มีอัตราผลผลิตดีที่สุดนะคะในประเทศไทย การสนับสนุนที่ดีที่สุดของธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นหลักของเรา และก็ช่องทางการขายอื่นๆนะคะที่สามารถสร้างและพัฒนาธุรกิจใหม่ๆให้กับบริษัทของเรา
Great marketing, great products, good service.
การตลาดที่ดีนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดีและการบริการที่ดีเยี่ยม
And then also strong financial management to make sure we only spend money well.
และแน่นอนนะคะการบริหารการจัดการค่าใช้จ่ายนะคะได้ดีมากทำให้เราสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้ได้ดีเป็นณปัจจุบัน
We invest our money for the future.
เราลงทุนในในแง่ของการลงทุนเราลงทุนเพื่ออนาคตค่ะ
And the best investment we've made is in our people.
แล้วก็การลงทุนที่ดีที่สุดนะคะที่เรามั่นใจว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในบุคลากรของเรา
A really good year.
ค่ะเป็นปีที่ดีมาก
ครับท่านผู้ชมนั่นก็คือการงานแถลงผลประกอบการของบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งต้องจับตาดูต่อไปว่าในปีนี้กรุงไทยแอคซ่านั้นจะสามารถสร้างผลงานได้โดดเด่นมากน้อยขนาดไหนนะครับและที่สำคัญครับคุณศิริศักดิ์ครับ
ครับ
การโดนดึงบุคลากรดีๆออกไปจากบริษัทตรงนี้
จะจะมีอีกไหม
กรุงไทยแอคซ่าจะป้องกันได้ยังไง เพราะต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้การดึงมือดีเข้าไปสู่บริษัทประกันชีวิตนั้นเรียกว่าทุ่มเม็ดเงินกันสูงมาก
อืมครับ
ว่ากันว่าอย่างคุณวิชัยชีวศรีรุ่งเรืองนี่ค่าตัวประมาณ
กี่หลักครับ
หก หก เจ็ดแสนนะครับต่อเดือนครับ
อือหือครับ
เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับไทยพาณิชย์ประกันชีวิตที่ทุ่มเม็ดเงินสูงขนาดนั้นในการล่อตาล่อใจ
ครับคุณกฤษพลสนใจไหมครับไปไปเป็นฝ่ายบริหาร
ถ้ามาทุ่มทางนี้ก็ ก็น่าสนเหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องถึงเจ็ดแสนใช่ไหมครับสองแสนก็ไปแล้ว
ครับใช่ครับแต่ผลงานของคุณวิชัยต้องยอมรับว่าในปีที่ผ่านมาทำได้ตามเป้าอย่างแท้จริง
อืมครับ
อย่างอยู่กรุงไทยแอคซ่าแกพูดว่าปีนี้ปีแรกกับช่องทางนี้ขอสองร้อยล้านแกก็ทำได้ประมาณสองร้อยสิบล้าน
อืมครับ
แกแกทำได้ตั้งแต่ ช่วงไตรมาสแรกนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
อืมครับ
อีกสามไตรมาสแกนอนกินอย่างเดียวเลยครับ แกไม่ทำแล้ว
อาจจะ โอ้นอนพักผ่อน
เพราะเป้าหมายมันอยู่แค่สองร้อยล้านนี่ฮะ
อืมครับ
แกทำเลยสองร้อยสิบล้านแกก็สบายตีกอล์ฟไปวันๆหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องเนี่ยเป้าหมายที่ไทย ไทยพาณิชย์ประกันชีวิตของคุณวิชัยจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับในเบรกหน้าครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับในเบรกหน้าก็ยังมีข่าวของบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็มีการเซ็นสัญญา จับมือกันกับ
ครับ
ธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank นะครับ
ครับ
ครับส่วนเรื่องราว
ครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับรอติดตามชมกันในเบรกหน้านะครับสำหรับเบรกนี้พักกันครู่เดียวครับ
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพเพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาที่เราชาวไทยจะหันมาใช้เกษตรอินทรีย์ เราอยากเห็นพืชผักผลไม้ไร้สารพิษ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท โอ ทู International จำกัด
ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกันวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ครับอย่างที่เราได้ทิ้งท้ายกันไว้ในเบรกที่แล้วนะครับว่า
ครับ
ในวันนี้ในเบรกนี้นะครับเราจะพูดถึงการ
ครับ
ลงบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับระหว่างธนาคาร
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี Bank กับเหล่าบรรดา
บริษัทประกันชีวิตและบริษัทประกันภัยนะครับ
บริษัทประกันนะครับ
ซึ่งมีหลายบริษัททีเดียวในการลุมสกรรม
ครับ
เอส เอ็ม อี Bank ในครั้งนี้นะครับต้องเรียกว่าต้องเออโทษทีครับต้องเรียกว่าลุมสกรรมนะครับในการแบ่งเค้กก้อนโตในครั้งนี้นะครับเพราะปัจจุบันนะครับธุรกิจ
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยนี่มีเยอะเป็นอย่างมาก
ครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการ บันทึกข้อตกลงในโครงการประกันชีวิตคุ้มครองและค้ำประกันสินเชื่อลูกหนี้ของธนาคาร
ครับ ครับครับครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อบริษัท
ครับ
เอส เอ็ม อี เยอะมากก็ต้องมีการกู้เงินกู้เงินเพื่อไปลงทุน
ครับ อืมครับ
และการกู้เงินตรงนั้นนะครับบางบางบริษัทบางที่ก็อาจทำธุรกิจเจ๊งบางที่ก็อาจจะ
มันมีความเสี่ยง อืมครับ
ทำได้ครึ่งครึ่งกลางๆทำไม่เต็มที่
ไปแบบรอแร่รอแร่อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับล่อแร่ล่อแร่ยิ่งปัจจุบันนี้นะครับว่ากันว่า
ตามภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ครับค่าแรงสามร้อยบาทจะมาถล่ม เอส เอ็ม อีซึ่งเอส
ครับ
เอ็ม อี หลายคนก็ โอดครวญเป็นอย่างยิ่งกับค่าแรงนะครับว่ากันว่า
ครับ
เอส เอ็ม อี จะตายมากขึ้นและธุรกิจประกันก็เข้าไป support ทางด้านการคุ้มครองค้ำประกันสินเชื่อนะครับซึ่งงานนี้นะครับทุกบริษัทก็ต้องมีการคัดสรรบริษัท
อืมครับ
เอส เอ็ม อี ที่จะเข้ามารับประกันสินเชื่อตรงนี้
อืมครับ
และทาง
อันนี้คุณคุณกิตพลทราบไหมครับว่ามีการคัดเลือกกันอย่างไรที่มีมาเพราะมีทั้งหมดเก้าประมาณเก้าบริษัทใช่ไหมครับที่เข้ามา
ใช่ครับ
ร่วมมือในตรงนี้
ขึ้นอยู่กับใครพร้อมไม่พร้อมนะครับงานนี้ครับเพราะการที่จะก้าวเข้าไปรับ
อืมครับ
ประกันกับ เอส เอ็ม อี Bank ซึ่งเป็นธนาคารที่ปล่อยกู้ให้กับทางด้าน เอส เอ็ม อี เพื่อทำธุรกิจ
อืมครับ
ต่าง
พูดถึงก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับอันเนี้ย
ๆครับแต่ทาง เอส เอ็ม อี Bank ต้องยอมรับครับว่าเขามีการคัดสรร เอส เอ็ม อีดีๆ
อืม
เอส เอ็ม อี น้ำดี เอส เอ็ม อี ที่มีแนวโน้มที่จะโตก้าวต่อไปในอนาคต
อืมครับ
และการเข้าไปรับประกันในครั้งนี้ก็มีการแบ่งเค้กเรียบร้อยประกันภัยประกันชีวิตอะไรต่างๆค้ำประกันสินสินเชื่อตรงนี้นี่
อืมครับใครพร้อมแค่ไหนรับไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรใช่ไหมครับ
สามารถทำได้ทั้ง สามารถทำได้ทั้งประกันภัยและประกันชีวิตนะครับตรงนี้นะครับซึ่ง
ครับ
ก็มีหลายบริษัทซึ่งก็มีความยินดีกับการก้าวเข้าไปรับประกัน ใน เอส เอ็ม อี Bank ในครั้งนี้นะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงการ
อืม ครับผม
บันทึกข้อตกลงในครั้งนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนไปติดตามชมรายงานพิเศษนี้กับคุณอมรรัตน์สอนสมบูรณ์หรือน้องต้นกกกันเลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะต้นกบก็อยู่ที่งานบันทึกข้อตกลงนะคะ โครงการประกันชีวิตเพื่อการคุ้มครองและค้ำประกันสินเชื่อนะคะ ระหว่าง เอส เอ็ม อี Bank ค่ะกับบริษัทประกัน เก้า บริษัทนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะงานกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ ตามต้นกบเข้าไปในงานกันเลยค่ะ
การทำประกันชีวิตโดยการร่วมมือกับพันธมิตรในครั้งนี้จะเป็นการสร้าง หลักประกันที่มั่นคง สร้างความอบอุ่นแก่ครอบครัวของลูกค้า โดยที่จะไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายที่หนักเกินไปของกิจการ แต่ในขณะที่ผู้เอาประกันจะได้รับการดูแลจากบริษัทประกันที่เป็นพันธมิตรของธนาคารอย่างดี สำหรับ ในการ เซ็นบันทึกข้อตกลง กับบริษัทประกัน ที่เป็นธรรมของเราเก้าบริษัทในวันนี้นะครับก็เพื่อที่ว่าวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้กับ ลูกค้าของเรานะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย ลูกค้าของเราก็มีความเสี่ยงนะครับ ก็ มากมายนะฮะ ซึ่ง เราเห็นว่าจากที่เราปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าหลายๆรายนะครับก็มี ลูกค้าบางรายก็ประสบปัญหานะครับก็เกิดว่าในการทำธุรกิจตรงนั้น เกิดมีการเสียชีวิตนะฮะ ซึ่งบางรายครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง ก็สามารถที่จะประกอบกิจการแทนแล้วก็ชำระหนี้ให้กับธนาคารได้ แต่ก็ยังมีบางครอบครัวซึ่ง ผู้ที่อยู่ข้างหลังนะครับไม่สาระไม่สามารถรับภาระ หรือประกอบธุรกิจแทน ผู้นำได้นะครับก็เลยเป็นภาระให้กับ ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังที่ต้องมาหาเงินมาชำระหนี้กับธนาคาร ดังนั้นเมื่อเราเจอปัญหาเราก็เล็งเห็นปัญหาตรงนั้นว่าเราก็คงต้องหาบริษัทประกัน ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหา ตรงนี้นะครับว่าถ้าลูกค้าของเราสามารถทำประกันชีวิตแล้ว มีปัญหาก็จะมีบริษัทซึ่งเข้ามาชำระหนี้แทนลูกค้าของเรานะฮะ ซึ่งในเบื้องต้นนี้เนี่ยในการทำประกันชีวิตของเราเราก็ไม่ได้บังคับ ว่า ลูกค้าของเราทุกรายต้องทำประกันชีวิตนะครับ แต่เราก็จะให้ บริษัทประกันชีวิตที่เป็นพันธมิตรของเรานะครับ ออกไปหาลูกค้าที่ มีสินเชื่ออยู่กับเรา แล้วก็อธิบายให้ลูกค้าของเราฟังว่าการทำประกันชีวิตดีอย่างไรนะครับ สามารถลดความเสี่ยงให้กับ เขาได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเบี้ยประกันในแต่ละปี ก็ไม่จะคงไม่สร้างภาระให้กับ ลูกค้าของเราหรือผู้ประกอบผู้ประกอบการมากนักนะครับ ดังนั้นเราก็หวังว่าในการ เซ็นบันทึกข้อตกลงครั้งนี้แล้วก็หลังจากที่เซ็นบันทึกข้อตกลงแล้ว การให้บริการของบริษัท ประกันของเราเนี่ยนะครับก็คิดว่า น่าจะช่วย ลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตกับลูกค้าของเราได้คือจริงๆเนี่ยเราจะบอกว่ากลุ่มมีความเสี่ยงเยอะไหมคือทุกคนเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับไม่ว่าเราเดินก้าวออกจากบ้านเนี่ยนะฮะ อาจจะเดินตกท่อถูกรถชนถูกรถเมล์ชน อุบัติเหตุต่างๆนะครับมันก็มีความเสี่ยงเยอะนะฮะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ป้องกันต้องการที่จะลดความเสี่ยงไหมนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่ลดความเสี่ยงเราก็ทำประกันซะแต่ถ้าเกิดว่า ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยวันเนี่ยเรายังสามารถจะรองรับได้เราระวังตัวได้นะฮะเราก็ไม่ต้องประกันหรือไม่ต้องลดความเสี่ยงกับตัวเองก้อนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้กำหนดเพดานนะครับคนที่กู้เอ่อ เจ็ดหมื่นห้าหมื่นนะครับอย่างเมื่อกี้ก็มีตัวอย่างที่ว่า กลุ่มลูกค้าที่เป็นของประชาวิวัฒน์นะครับกู้กับเรา เจ็ดหมื่น กว่าบาท กู้ไปไม่กี่เดือนก็เสียชีวิตนะฮะบริษัทประกันก็จ่ายเงินทดแทนหรือชำระหนี้ให้กับธนาคาร ในวงเงิน เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับคือในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่ความสมัครใจของลูกค้านะครับว่า ลูกค้าเนี่ยจะสมัครใจ จ่ายเองหรือ อยากจะ ขอเราเพื่อที่จะชำระเบี้ยประกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของลูกค้าเราไม่ได้ บังคับ ลูกค้านะครับเพียงแต่ว่า เราอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยเข้าใจถึงประกันชีวิตว่าประกันชีวิตนั้น สามารถลดความเสี่ยงในเรื่องของธุรกิจได้อย่างอย่างไรบ้างครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าของแต่ละรายว่าจะจูง จูงใจหรือจะมีอัตราดอกเบี้ยจูงใจไหมแต่สิ่งที่ แต่สิ่งแต่สิ่งที่เราเห็นว่าโดยเฉพาะลูกค้ารายซึ่ง ย่อยๆนะครับไม่ใหญ่มากนักนะครับที่ ทำธุรกิจกันในครอบครัว อันนั้นเนี่ยคือเบี้ยประกันก็คงอาจจะไม่แพงมากนักนะครับแล้วก็ ก็จะสามารถที่จะลดความเสี่ยงได้มากเพราะว่าผู้ประกอบกิจการเนี่ยอาจจะมีผู้นำครอบครัวหนึ่งคนหรือ ในกิจการครอบครัวทำกันแค่หนึ่งคนสองคน หลังจากที่ประสบปัญหาแล้วอาจจะไม่มีผู้ที่มารับผิดชอบต่ออันนี้จะมีได้ประโยชน์มากครับ
ครับนั่นก็คืองานแบ่งเค้ก
ครับ
แบ่ง
แบ่งเค้กก้อนโต
แบ่งเค้กก้อนโตในเอส
ครับ
เอ็ม อี Bank ของ ธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตซึ่งเรียกว่าลุมกินโต๊ะกันเมามันเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ใครมือมือขยาวสาวได้สาวเอา
อยาก อยากสาวได้สาวเอานะครับ
ครับในงานนี้ครับกับการเข้าไป ในรับประกันค้ำประกันสินเชื่อ
บันทึก ข้อตกลงครับ
ของ เอส เอ็ม อี Bank นะครับ
ครับสำหรับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามเกี่ยวกับประกันนะครับก็สามารถที่จะเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับส่งมาสอบถามเราสองคนได้
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ครับครับอ่าก็ที่ผ่านมาก็มีผู้ชมทางบ้าน ติก็ส่ง
ครับ
มีข้อความผ่าน Facebook INTV ติชมรายการของเราอยากให้มีช่วงแหวกเมฆเห็นประกันซึ่งติดตามอ่านในหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์เป็นประจำ
อ่าครับ ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนครับเราจะมีมาฝากท่านอย่างแน่นอน
ครับ
กับการวิเคราะห์ แหวกเมฆเห็นประกันรับรองครับตอนนี้เรากำลังฟอร์มทีมอยู่เตรียมทีมงานรับรองในคาดว่าจะเป็น
อืมครับ
ในเดือนหน้า
อืมครับ
ครับคือเดือนตุลานะครับเดือนเดือนตุลาคม
ครับ อยากก่อนจากก่อนก่อนจากกันไปขอฝากอีกนิดนึง
คาดว่าเห็น ครับ
ตอนนี้คือทางเว็บไซต์ INTV ของเราก็เปิดใช้แล้วมาประมาณเอ่อเปิดแบบชั่วคราว
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะดูทีวีผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะดูสดนะครับ
ครับครับ
ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ครับครับครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวของธุรกิจประกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ครับ
สำหรับสัปดาห์นี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ